หน้าตาบ่สมกับเล่นแมวเลย สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆหลังลานเรื่องแสงของเฮาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องคะ
คนไม่ค่อยร่วง
คนค่อยรู้ มื้อนั้นแมวอยู่บ้านหาย นอนก็บ่หลับว่าติ มื้อเช้าน้องเล็กไปถามอยู่ ตกลงว่าได้หยุดบ่เออมื้อนี้หยุดว่าสิบ่ได้แล่นดินดอก ไปไปไปเออเอมี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง เอ่อ เพิ่นว่าให้ไปรีวิวคุณปู่ให้หน่อยไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วสามีเวลานะ
โอ้ยจะรีวิวอะไรไม่มีเครื่องหนู
ไปไป ไป พาไปเบิ่งเนี่ยเอาเอาเร็ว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 เพิ่นคิดฮอดคุณปู่
ก็ได้ไงจอดหนึ่ง
ย่างไปย่างไปเร็วย่างไปเร็ว ไป เออไป ไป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  ข้าวเดียวซ้ำพอใหญ่เผาบ่ทันมา
มีแต่รถห้างครับ นี่ก็ห้าง
เออ
นี่ก็ห้าง
ห้างออมแอลเลยค่ะพี่น้องห้าง
อืม
นี่ก็ห้าง
มีแต่รถห้าง
นี่ก็ห้าง นี่ก็ห้าง
ไม่มีรถบริษัท
นู่น <laughs> เอาไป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 เพิ่นคิดฮอดคุณปู่เพิ่นคิดฮอด F
ใคร ใครใครบอกว่าต้นไหนครับ
เอฟ ซีเพิ่น เอียง
ต้นไหน
ต้นไทรโหด
ฟ้าทลายโจรครับ
เออก็นั่นล่ะไทรโหดคักๆนั่นล่ะ
ฟ้าทลายโจร
อีอี เอาไป เอฟ ซี เพิ่นว่าอันรีวิวคุณปู่ให้ผมแหมผมเห็นคิดฮอดคุณปู่ครับไปสิ
บอกมันเก็บให้แมวนอน
ฮะ
แมวมันนอนทุกวัน
อ๋อ เป็นที่เป็นที่นอนของแมวไปแล้วใช่ไหม ว้าว นี่
มาดูตอน ใส่เครื่องดีกว่า
อ๋อมาดูตอนใส่เครื่องตอน
ใส่หัวเก๋งใหม่
อันนี้เครื่องมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่หัวเก๋ง
ใส่หัวเก๋งใหม่
หัวเก๋งก็จะใส่ใหม่ ต้องใหม่ใช่ไหมต้องใส่ใหม่อยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เธอเฮียสั่งมาแล้วใช่ไหม
อืม
โอ้อะแล้วเจ้า เจ้าสุดหล่อเนี่ยล่ะ โอ้ยสนิมเกาะเลยเด้เท้า
รอนี่จอดสนิท
ฮะ เนาะจอดเกาะนานเกินไปเปล่า <laughs> ถอนออกถอนออก ไม่ให้เหยียบลง หืม หืม <laughs> เอาเชื่อมมันนั่นแล้วเหรอ
เชื่อมไหน
เชื่อมปีกไอ้ นั่นยังยัง
ไหน
ที่ไปทำหักอ่ะ
บัว
บึ้ย
ตั้งเบิ่มเฮ็ดบ่คือ
โอ้
เบิ่งคลิปนี้เนี่ยเด้อ ตั้งเบิ่มเฮ็ดบ่คือ
ปาน นี่ฝากหอดไอ้เบิ่มมันบ่นี่
เออ
ไอ้เบิ่มเพิ่นสิลาออกแท้ๆเลยจากการเป็นสร้างนี่
เออ
เพราะว่าหัวหน้านี่ บอกว่าพี่เบิ่มเสร็จบ่คือ
ตั้งเบิ่มเฮ็ดบ่คือ
โอ้ยตะคองน่ะเอา เจ้า เจ้าเอาไปใส่งานอีหยังเจ้ายังสิมาว่า
เรื่องสมมติเป็นคน ไม่ได้เวลาอ่านมัน เอาโลด ไปเทิร์นกัน เดียวเดียวเลยก็ได้ทหารทหารพี่เยิน
บาน อาทิตย์บอกซินใจเท้า อะไรบุตรีเลย เข็มที่สอง สองอาทิตย์เย็บดูเดียวไปทำงานชักอยู่ในโรงงานตายแค่แค่แค่ โอ้
เขาชี้เลย
ที่เลยเรียบร้อยพร้อมนู้
เก็บซองเลย
ฮะ
เก็บซองเลย
นี่นี่ห้องนุ่ม
วางดื้อ
ไปเงือบเลย
เสีย อะไรเงือกสาลูกเงือก
นะ อี
ตาเผาก็ว่าคืนสิ
ไม่ ถ้าถ้าตัวเราตายก็ตายเลยแต่ถ้าไอ้นั่นตายเรียบร้อย
นี่
ถึงใจถึงใจคนหนาเผา
เฮ้ยเปิดทางวิ่งเลยได้ มันไม่ได้ชน
อืม โอ้ตั้งแต่มอสมาอยู่ด้วยเรายังไม่ได้สวัสดีมอสเลย มอสสวัสดีครับ เอฟ ซี เจ ก่อนสวัสดีครัับนี่
สวัสดีคร บ
อันนี้อันนี้จะจะมาอยู่กับเจพึ่ง
สติ๊กโต้เลย
อยู่ในช่วงฝึกงาน <laughs>
ตัวนี้มาเป็น
ช่วงนี้เป็นเด็กฝึกงานก่อน
มือ มือมือมือซ้ายหัวหน้าก่อน
อุ้ยอย่าเพิ่งซ้ายซ้ายก็ยังไม่ได้ขวาก็ยังไม่ได้ต้องฝึกงานไปก่อน
เลขา
เลียก็ไม่ได้
เลขาก่อน
ช่วงนี้ต้องฝึกงานก่อนว่าผ่านโปรเปล่า ฮะเขามีช่วงโปรโมชั่นนะเออถ้าผ่านก็คือผ่านถ้าไม่ผ่านนี่เสร็จเลย ฝึกงานไม่ผ่านต้องไปเรียนซ้ำใหม่ <laughs> เอ
เรียน้เรียนมาตั้งนานเรียนแล้วแล้วก็กำอยู่อนุบาลก่อน
ย เออ นี่แหละ แม่มอสค่ะทุกคนน้องว่างงานเจ๊พึ่งก็เลย พาน้องมามาฝึกงาน <laughs> ให้น้องมาอยู่ด้วย พอได้เงินใส่เนาะทุกคนค่ะ มีงานก็เท่ากับมีเงินเนาะมอสเนาะ เออถ้าเราไม่มีงานมันก็อย่างว่าแหละช่วงนี้ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ตกมาจาก
เจ๊ไม่ได้ตก เจ๊ไม่ตกดิ พอวันนี้ไม่มีงานเจ๊วันนี้ไม่มีงานเจ๊เพิ่งเจ๊เพิ่งจะเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวในหนึ่งวันยี่หนึ่งวันไรอื่นอยากไปหาเห็ดมากเลยนะเออ
ให้ไปไหน
ฮะ ป่าตะเทือดนั่นแหละ
บอกเลย
โอ้ เขาออกเยอะมาก
เอ้ยเมื่อวานเห็นเกณฑ์นั่งติด
ในในโคกแล้วเหยวานด้วยเขาได้เป็นถุงหิ้วเลยนะเห็ดเห็ดปวกเห็ดโคนนะเออ
เมื่อวานเห็นมีแต่เสื้อเกณฑ์มีติดเลย
เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละอยากไปหาอย่างนั้นแหละ เอาอย่าไปจับมันสิตาย
เมียเมียไม่มีให้จับแล้ว <laughs> ไปบายต้นไม้แทน
สี่ปีแล้วครับ
สี่
จากต้นเงาะ
ต้นเงาะสี่ปี ก็ยังอยู่ที่เดิม
อันนี้ก็สี่ปี
<laughs> วันนี้ภารกิจวางท่อ ใช่ไหมหัวหน้าจร๊ย เอ่ออย่างเดียวงานเดียวนะคะ วันนี้ไม่มีสองงานนะ ไม่มีงานไปตีปงตีป่าตรงไหนหรอก เอฟ ซี เอ้ย เพราะช่วงนี้มัน มีอยู่สองต้น ไปตีป่าใคร อยู่นู่นเหรอ อ๋อ เหรออ๋อที่วางท่อมีด้วยใช่ไหม อืม โอเค นี่แหละ ภารกิจ ภารกิจการทำงานของเตจโรย
เด็กค่อยไปตามด้วย อยู่ตรงนั้นเลย หน้าปั๊มนั่นเลยไปเจอเลย
แล้วนายเติมน้ำมันยังอ่ะ ไม่เอารถไปเติมน้ำมันก่อนล่ะ เนี่ยรถ เอาใส่ในรถเธอ เอาใส่ในรถเธอมันร้อน
ทั้งทั้งมันอยู่ข้างซ้าย
หัวหน้าก็สิไปแล้วสิออกทำงานแล้ว ไปพบพ่อกันอยู่หม่องว่างทอเด้อค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็รีวิวหลังลานนี่แหละบ่มีแนวให้เบิ่งดอกพี่น้อง มีแต่รถห้างตามที่หัวหน้าว่านั่นล่ะ <laughs> อ่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆยามเช้าค่ะ ทุกคนค่ะได้มีเสียงหัวเราะมาฝาก เอฟ ซี ของเจ๊ผึ้งทุกคู่ทุกคนแล้วจังพบพ้อกันใหม่ยินดีที่ได้รู้จัก เอฟ ซี คนใหม่เด้อค่ะ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จัก เอฟ ซี ท่านเก่าคือกันเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปโอ้นะเออในในคลิปหน้าในคลิปหน้า มื้อนี้พยากรณ์อากาศฝนว่าสิตกอยู่เด้อพี่น้องเออฝนอย่าเฝ้าตกเด้อวางทอแล้วก่อนเนาะบ๊ายบายพบพ้อกันใหม่โชคดีมีชัยถูกหวยรวยเบอร์มีเงินกินเงินใส่หลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ยอยู่ดีมีแห้งหักและคิดฮอดคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ